ตื่นมารับความสดใสกันค่ะ วันนี้ทำงานเป็นวันแรกค่ะ โอจะพาทุกคนมาอยู่กันที่มิตซู RMA สาขารามคำแหงค่ะ ศูนย์ของเราจะตั้งอยู่ถนนรามคำแหง ซอย 69 ค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสนามราชมังคลานะคะ เรามาดูภายในศูนย์บริการกันค่ะ โอพาชมนะคะ ที่ตรงนี้ศูนย์เดิม เมื่อก่อนจะเป็น Mazda นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น MitsuRMA สาขารามคำแหงแล้วค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ ที่ปรึกษาการขายของเราต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยค่ะ บริการอาหารและเครื่องดื่มพร้อมค่ะ กาแฟก็มีนะคะ ตรงนี้มีที่พักผ่อนสบายใจและฟรี Wi-Fi บริการลูกค้าด้วยค่ะ ศูนย์บริการเราก็กว้างนะคะ และทีมงานช่างกว่าหลายสิบชีวิตค่ะ พร้อมให้บริการลูกค้าค่ะ แล้วมาพบกันนะคะ บ๊ายบาย